เชื่อไหมครับว่า Isometric ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ทั้ง 4 แผ่น นะครับ ใช้เวลาเขียนเพียง 20 นาทีนะครับ ประมาณ 20 นาที ทีนี้นะครับก็จะมีพวก line number ต่างๆที่บอกด้วยนะฮะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ จะมาจาก Piping 3D ตัวนี้ แล้วก็สามารถทำเป็นภาพฉายแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งจะบอก line number ต่างๆ valve tag ต่างๆนะครับ และการทำภาพตัด ทีนี้ก็ไปดูบทเรียนกันเลยครับ ก็จะเริ่มที่การเดินท่อนะครับ ก็คลิกที่ปั๊มแล้วก็กดปุ่มบวกนะครับ แล้วก็ให้ระยะนะครับ escape ออกไป จากนั้นก็ใส่ reducer เข้าไปนะครับ ก็ใส่เข้าไปที่ปลายท่อตรงๆนะครับ escape นะครับ แล้วก็จะมีคำสั่งเปลี่ยน part นะครับ ก็คลิกเข้าไปไปเลือก part ที่ pipe spec นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น8คูณ6นะครับ ทีนี้ก็ดึงนะครับหมายบวกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เข้าไปหาที่ตัว flange ของที่ถังเลยนะครับ แบบนี้ จากนั้นเราก็จะได้ line number มาหนึ่งลายนะครับ ก็หยิบ strainer มาใส่ครับ ก็คลิกแล้วก็จัดวางทิศทางให้ถูกต้องนะครับ แล้วคลิกตัว strainer คลิกที่ move path ครับ แล้วก็จัดระยะนะครับ ตรงนี้ให้เท่า1,000 นะครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปก็จะเป็น gate valve นะครับ ก็คลิก gate valve มา จากนั้นผมใช้ปุ่ม tab นะครับ เข้าไปปรับระยะนะครับ ระหว่าง flange to flange นะครับ เป็น 400 นะครับ แล้วก็ปรับทิศทางของก้านวาล์วขึ้นด้านบนนะครับ ทีนี้ก็ใส่ support นะครับ ก็ support ที่ใช้นะครับเป็น clamp stanchion นะครับ ก็เลื่อนหานะครับ ใช้ clamp stanchion แบบนี้ครับ กดโอเค แล้วก็คลิกไปที่กลางวาล์วกลางท่อนะครับ จากนั้นก็คลิกแล้วก็ผมเลือกเปลี่ยน layer นะครับ เพราะว่าจะใช้ layer support ที่ทำไว้เพราะว่าจะเห็นชัดกว่า จากนั้นคลิกที่ move path ของตัว support แล้วก็เลื่อนไปที่ grid line นะครับ ปรับระดับ ทีนี้ก็จะไปดูอุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับ ก็เลือกใช้เป็น OLED นะครับ มาต่อที่นี่นะครับ เพื่อที่จะใส่ตัว pressure gauge นะครับ ก็คลิกวางลงไปแล้วก็ดึงเครื่องหมายบวกขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้ระยะไปตรงนี้ให้เท่ากับประมาณ 250 นะครับ จากนั้นนะครับก็เอาตัว pressure gauge อ่ะเอาขออภัยใส่วาล์วก่อนนะครับ ก็วางวาล์วตรงนี้นะครับ ก็คลิกลงไปจัดทิศทางก้านวาล์วและคลิกตัววาล์วอีกครั้งหนึ่งจัดระยะกลางวาล์วกลางท่อนะครับ ต่อไปก็เลื่อนหาตัว pressure gauge นะครับ เมื่อเจอแล้วก็หยิบมาใส่ที่ปลายท่อได้เลยนะครับ แบบนี้ escape ไปนะครับ จากนั้นก็เดินท่อใต้ strainer นะครับ ไว้เป็น drain นะครับ ก็ใช้ระยะ 100 นะครับ แล้วก็กดตรงที่ขวาเพื่อเปลี่ยน plane นะครับ จากนั้นก็ให้ระยะไป 250 นะครับ เปลี่ยนประมาณการนะครับ ตรง pop-up ผมก็ปิดไป แล้วทีนี้ก็เอาตัว gate valve นะครับ ไปใส่ครั้งหนึ่งนะครับ โอเค คลิกขึ้นนะครับ แล้วก็จากนั้นปรับระยะให้อยู่ตำแหน่งกลางวาล์วกลางท่อนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมลองลบปลายท่อทิ้งไปนะครับ จากนั้นนะครับก็ จะคลิกที่ ตัววาล์วอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีเครื่องหมายบวกลองเดินใหม่ดูนะครับ โอเค แล้วใส่ระยะเท่า100นะครับ แล้วก็ escape นะครับ ทีนี้ลองคลิก ผมจะคลิกที่ท่ออีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็จะดูที่ move path นะครับ เขาก็จะบอกระยะว่าระยะตอนนี้ยาวเท่าไหร่นะครับ ซึ่งคือ 100 นั่นเองนะครับ จากนั้นก็คลิกที่ท่อครับ แล้วก็ไปที่คำสั่ง add to selection แล้วก็ enter line number นะครับ เพื่อเลือกท่อทั้งหมด จากนั้นเข้าที่ property เพื่อที่จะ overwrite line number นะครับ ตรงนี้ผมเลือกเป็น new นะครับ ที่หน้าต่าง assign tag นะครับ ผมก็กำหนด line number เป็น 1001 นะครับ normal size นะครับ 8 นิ้วนะครับ ส่วน spec นี่ผมพิมพ์มาเลยนะครับ เป็นA150 นะครับ จากนั้นที่ service นะครับ ตรงนี้ผมล็อกไว้นะครับ ก็จะมา override ใส่เป็น P นะครับ ส่วน Insulation Type ก็ override ครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมเลือกเป็น H นะครับ hot นะครับ แล้วก็ thickness นะครับ insulation thickness ก็จะเป็นหนาเท่ากับ 1 นิ้วนะครับ หรือ 25 จากนั้นกด assign ครับ ทีนี้นะครับกด escape ครับ ต่อไปก็จะทำการ assign ในส่วนของ tag valve นะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็จากการหน้าต่าง property ก่อนนะครับ ทีนี้ผมคลิกที่ strainer ก่อนนะครับ ที่หัวข้อ tag ครับ คลิกเข้าไปนะครับ ที่หัวข้อ tag แล้วก็จะมีสี่เหลี่ยมอยู่นะครับ ก็กดคลิก ทีนี้ก็ให้ tag กับ strainer นะครับกำหนด number เป็น F001 assign นะครับ แล้วก็จะไล่ tag ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มาดูที่ตัว strainer นะครับ ก็จะ preview นะครับ อย่างเช่น tag และ line number ต่างๆนะครับ เห็นแล้วนะฮะ แบบนี้นะครับ ทีนี้ตัวต่อไปเป็น pipe support นะครับ ก็จะคลิกแล้วก็เลือกที่ tag นะครับ เลือกที่เดิมนะครับ ทีนี้ support จะกำหนดเป็น PS นะครับ 01 นะครับ ขีดนะครับ 001 พอกด assign ไปนะครับก็บอกมีซ้ำนะครับ ก็ทีนี้มันใส่ตัว A เข้าไปนะครับ แล้วกด assign นะครับ จากนั้นก็คลิกที่ gate valve ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็มาที่ตัว tag อีกครั้งหนึ่งที่ต่าง property คลิกที่สี่เหลี่ยมอีกครั้งนะครับ ก็ใส่โค้ดเข้าไปเป็น GV นะครับ gate valve ส่วน number ช่องคลิกเข้าไปนะครับ พิมพ์ 001 หรือจะกดปุ่ม enter ตรงนั้นก็ได้นะครับ เขาจะรันตัวล่าสุดให้จะเป็น number 008 นะครับ ทีนี้ gate valve ตัวเล็กตัวนี้นะครับ ก็คลิกนะครับหน้าต่าง property ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกที่ tag นะครับ จากนั้นก็ใส่โค้ด gate valve เข้าไปนะครับ แล้วก็กด number ครับ เขาจะรันอัตโนมัติไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มาดูที่อีกจุดหนึ่งใส่เรียบร้อยนะครับ ที่เดิมเลยครับ ก็จะมาหาที่ตัว tag นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่โค้ดเป็น GV นะครับ กด run number auto ไป number 010 นะครับ ส่วน pressure gauge นะครับ ก็คลิกเฉพาะ pressure gauge อย่างเดียวนะครับ ก็ใส่ tag เข้าไปนะครับ ตรงนี้ไม่ทำ area ไว้เลยไม่ได้ใส่นะครับ จากนั้นก็จะใส่ที่ type นะฮะ ใช้เป็น PI นะครับ แล้วก็ loop number เป็น 001 นะครับ A นะครับผมมีซ้ำอยู่แล้วก็ assign นะครับ ก็อย่าลืมเซฟงานกันด้วยนะครับ ต่อไปก็จะมา generate isometric line แรกก่อนนะครับ ก็คลิกต่าง ISO นะครับ เลือก production แล้วก็เลือก line number ที่เราทำไว้นะครับ นั่นคือ number 1001 นะครับ แล้วก็เลือกสไตล์ที่เซตไว้นะครับ ทีนี้กด create รอสักครู่นะครับ จากนั้นก็มีบอลลูนเกิดขึ้นมานะครับ ด้านขวามือก็คลิกที่ลิงก์นะครับ และคลิกที่ลิงก์อีกครั้งหนึ่งเพื่อเข้าไปดูไฟล์นะครับ ก็จะได้ line number แบบนี้นะครับ ไม่ถึงนาทีฮะ ได้แล้วนะครับ ก็จะมี bill material และ line pipe ISO pipe ต่างๆ แบบนี้ให้นะครับเนี่ย bill material นะครับ แยกเป็น selection item นะครับ ทีนี้ก็เปลี่ยน layer นะครับ ผมเปลี่ยนเป็นสีดำให้หมดนะครับ โดยใช้ layer property นะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับ ทีนี้ก็เป็นสีดำหมดแล้วนะครับ จริงๆจะใช้เป็น assignment ก็ได้นะครับ โอเคเห็นไหมฮะก็มีตัวเลขต่างๆ ซึ่งเราไม่ต้องนั่งเขียนเองเลยนะครับ ใช้เวลาไม่ถึงนาทีบอก elevation ต่างๆ เรียบร้อยนะครับนี่ฮะแล้วก็ line number นะครับ job number ต่างๆ นะครับ มีการเซตไว้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวปิดไปก่อนนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาทำภาพฉายคลิกที่หน้าต่าง Orthographic นะครับ เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับที่ผมสร้างไว้แล้ว ต่อไปนะครับที่แท็บ Ortho View นะครับ เลือก New View นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ที่ต้องการจะ generate ภาพฉายออกมานะครับ ทีนี้ก็ไป Setup นิดนึงนะครับ ก็ผมก็จะเข้าไป Set View นะครับ เป็น Top View อยู่แล้วนะครับ แล้วก็การแสดงผลเป็น No Hidden Line นะครับ ส่วน Scale เลือกใช้เป็น Scale 1:75 นะครับ กดปุ่มโอเค จากนั้นก็นำวิวมาวางในกรอบแบบนะครับ เขา generate ออกมานะครับ แบบนี้นะซูมมาลายสวยนะครับ ทีนี้ก็จะให้ในส่วนของข้อความนะครับ auto annotate นะครับ แต่ส่วนของ piping นะครับ line number เลือกเข้าไปนะครับ เขาก็ generate ตาม line number ที่เราระบุไว้ใน 3D นะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเข้าไปอีกครั้งหนึ่งในส่วนของ auto annotate นะครับ แล้วก็ไปที่ equipment นะครับ เลือกวาง equipment tag นะครับ ก็เลือกที่ปั๊มนะครับ เขายื่นแท็กออกมานะครับ แท็กของแท้งนะครับ คลิกไปเลยนะครับ คลิกขวาแล้วก็วางนะครับ ทีนี้ส่วนต่อไปนะครับก็ จะไปที่คำสั่ง Auto Annotate อีกครั้งนะครับ แล้วก็ไปดูที่ Piping นะครับ เลือก Hand Valve นะครับ ก็คลิกดูวาล์วออกมานะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยจัดทีหลังนะครับ วางไปก่อน นะครับ เช็ควาล์วนะครับ วางลงไปนะครับ แล้วก็ gate valve นะครับวางลงไปนะครับ ก็จะวางเป็นชุดเป็นชุดแบบนี้นะครับ ต่อไปก็จัดการทิศทางครับ ก็ใช้คำสั่ง CAD ครับ rotate อะไรต่างๆนี่หมุนเข้าไปนะครับ ก็อาจจะใช้คำสั่ง orthographic ช่วยนะครับ หรือ F8 นะครับ ให้มันทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็จัดวางข้อความที่คำสั่ง move นะครับ แล้วก็ใช้ leader นะครับ ในการที่จะเป็นหัวลูกศรยิงออกไปนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะปิด ortho แล้วก็ใช้ polar นะครับ เดี๋ยวไปเซต polar แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็กดปุ่ม polar ทำงานนะครับ คลิกไปนะครับ แล้วก็ไปหาข้อความนะครับ แล้วก็ทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยกับข้อความที่เขาตะแคงนะครับ ก็จะทำซ้ำกับเช็ควาล์วนะครับ แล้วก็ move ไปก่อนนะครับ ทีนี้ก็ใช้คำสั่ง leader อีกครั้งนะครับ ก็คลิกอุปกรณ์นะคลิกไปนะฮะ โอเค ไม่ถึงก็เลื่อนไปใหม่นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็ move โดยการคลิกซ้ายค้างก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนข้อความหา leader อ่ะทีนี้ ตัว gate valve อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ทำไปเหมือนเดิมนะครับ rotate นะครับ ย้ายข้อความ แล้วก็ใช้ leader นะครับ ยิงเข้ามานะครับ แบบนี้นะครับ ยิงเข้ามา โอเคนะครับ ก็ง่ายไหมฮะ แป๊บเดียวนะครับ ได้ทั้ง isometric แล้วก็ภาพฉายนะครับกด save นะครับ ทีนี้เอาเหลือ pipe support นะครับ ลืม pipe support ก็มาเลือกเข้า Auto Annotate ที่เดิมจะอยู่ที่ Piping นะครับ แล้วก็ Support Annotation นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็วาง pipe support ไปนะครับ แล้วก็ใช้ Leader นะครับ ในส่วนของการจัดการต่างๆ จะอยู่ที่บทเรียน Advanced 3D Piping นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่เรียนก็เรียนต้องเรียน Basic ก่อนนะครับ Basic 3D Piping ทีนี้กลับไปที่ตัวไฟล์ 3D นะครับ ก็จะไปจัดการเดินท่อต่ออีกที่หนึ่งนะครับ ทีนี้จะสร้างโดยการใช้ route U line นะครับ ก็กำหนด line number นะครับ แบบนี้นะครับ กำหนดขนาดนะครับ line number 1002 แล้วก็ขนาด 4 นิ้วนะครับ nominal spec พิมพ์ A 150นะครับถึงสเปคจะทำไว้ส่วน service เป็น P นะครับ general process insulation เป็น hot นะครับ แล้วก็ insulation thickness นะครับเท่ากับ 25 หรือ 1 นิ้วนั่นเอง ที่ไซส์ท่อ start เริ่มต้นที่ 4 นิ้วนะครับ คลิกครับ เดินขึ้นไปนะครับ จากนั้นพิมพ์ค่าเท่ากับ 200 นะครับ แล้วพิมพ์ S enter นะครับ ใส่ขนาดท่อเข้าไปเท่ากับ 6 นิ้วนะครับ เดินขึ้นไปนะครับแบบนั้นนะฮะ แล้วก็คลิกไปก่อน แล้วก็เดินนะครับ เดินคลิกเดินไปเรื่อยๆเลยครับ แบบนี้ แล้วก็เดินลงมาครับ โอเค แล้วก็ escape ทีนี้คลิกที่ท่อเส้นสุดท้ายมี move path ตรงกลาง ก็เลื่อนไปหาตัว gate valve ให้ alignment ตรงกันนะครับ alignment ตรงกันแล้วก็ดึงเครื่องหมายบวก continue pipe routing นะครับ เปลี่ยน plane แล้วไป connect เลยนะครับ พยายาม connect อยู่เข้าที่ snap นะครับ และ accept นะครับ แบบนี้ โอเคนะครับ เรียบร้อย ต่อไปก็นะครับ ปรับ elevation นะครับ คลิกแล้วก็ปรับที่ elevation 2,000 นะครับ สูงจากพื้นนะครับเพราะต้องมาไป 2 เมตรนะครับ ต่อไปก็นะครับ ทีนี้ก็คลิกที่ check valve นะครับ แล้วก็เลือก entire number เพื่อที่จะ grouping มันนะครับ จากนั้นก็มา override line number ครับ เป็น number 1002 นะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นที่ตัว support ก็ assign tag ครับ คลิกขวาได้นะครับ แล้วก็ใส่ tag ลงไปนะครับ ps ขีดขออภัยนะครับ ไป support 01-002 นะครับมีอีกแล้วครับ แล้วก็จากนั้นก็กดเป็นตัว A นะครับ ไม่แท็กซ้ำกัน ทีนี้ก็มาเปลี่ยน layer ครับ เฉพาะกรณีนี้นะครับ ให้มองเห็นกับผมเลือกเป็น layer support นะครับ แล้วก็คลิกเขาอีกครั้งเลือก move path นะครับ และปรับตัว elevation นะครับ โดยอิงที่ฐานปั๊มนะครับ กด save ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะใส่อุปกรณ์ตัวต่อไป จะใส่ outlet เข้าไปนะครับ ที่ข้างบนตรงนี้จะทำเป็น vent นะครับ air vent นะครับ ก็ outlet เป็นขนาดครึ่งนิ้วนะครับ ดึงขึ้นไปนะครับ 250 นะฮะ แล้วก็เปลี่ยน plane นะครับ control คลิกขวานะครับ พิมพ์ระยะ 100 เดินลงมา 100 นะครับ แล้วก็ใส่ gate valve ลงไปครั้งหนึ่งแบบเดิมครับ วางไปก่อน จากนั้นก็หันทิศทางวาล์วแล้วคลิกตัววาล์วคลิก move path ตรงกลาง แล้วก็จัดตำแหน่งกลางวาล์วกลางท่อนะฮะ ต่อไปก็จะใส่ pressure gauge ฝั่ง discharge นะครับ ก็ทำซ้ำมาเดิมครับ เอาเลสใส่เข้าไปนะครับ ก็ผมอิงที่ mid point ของท่อท่อนั้นๆนะครับ ก็คลิกแล้วก็วางนะครับ จัดทิศทาง จากนั้นก็คลิกที่ตัว outlet นะครับ ดึงออกมาเลยนะครับกำหนดระยะนะครับ ตรงนี้ผมให้ 100 นะครับ เปลี่ยน plane ขึ้นไปนะครับใส่ระยะ 250 นะครับ escape จากนั้นนะครับ ผมก็มาเอาตัว pressure gauge มาใส่ก่อนนะครับ คลิกวาล์วลงไปนะครับ ปรับทิศทางนะครับ แล้วก็ใส่เรื่องของตัว gate valve เข้าไปนะครับตำแหน่งเดิมครับกลางวาล์วกลางท่อเล่นง่ายๆนะครับก็ move ไปนะครับตำแหน่งกลางท่อนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เดินท่อเสร็จแล้วนะครับ ก็มาทำภาพ ISO เลยครับ มาที่ ISO อีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือก Projection เพราะเป็น line number เลือก line number เราต้องการนะครับ จากนั้นก็ กดปุ่ม Create ครับ ตรงนี้ผมใส่ revision ไปด้วยนะครับ แล้วกดปุ่ม Create แล้วรอสักครู่นะครับ ทีนี้ก็จะมีบอลลูนเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูที่นี่ดีกว่า มาที่หน้าต่าง Isometric นะครับ แล้วก็ไปดูที่ในส่วนหัวข้อ ISO A3 นะครับ ทีนี้นะครับ ก็ไปดูที่ line number 102 นะครับ จะมีออกมาทั้งหมด 3 ลายนะครับ นี่ฮะแบบนี้ นะครับ ก็จะบอก elevation และ dimension ต่างๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้คือยังไม่ได้ตกแต่งนะครับ นี่ฮะ ทิศเหนือ ทิศตะวันออกความสูงต่างๆนะครับ บอกตรงนี้ไป connect number P03 นะครับ แล้วก็รันบอลลูนเรียบร้อยนะครับตามบอลลูนตามภาพนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ continue drawing number นะครับ102-3 นะครับเนี่ย ตรงนี้ไปต่อที่ 102-2 นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เปิดเข้าไปดูนะครับ เขาจะมี continue from to นะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญในการทำ isometric piping นะครับ แบบนี้ นะครับ แผ่นต่อไปนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับรันเรียบร้อยพร้อม pressure gauge นะครับถึงปิดบอลลูนไปนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาในส่วนของทำการอัปเดตภาพนะครับ เมื่อกี้สร้าง 3D แล้วก็คลิกที่ update view นะครับ ที่หน้าต่าง Ortho นะครับ สังเกตว่าเห็นไหมฮะเขาก็จะมี line number นั้นเกิดขึ้นมานะครับ ทีนี้ผมลองใช้คำสั่ง Ortho Annotate นะครับ ไปที่ Piping แล้วก็ไปเลือกในส่วนของ line number นะครับ เพื่อแสดง line number ที่นี่คลิกปุ๊บนะฮะ line number ขึ้นมาทันทีนะครับ ไม่ต้องมาพิมพ์ซ้ำนะครับ เพราะข้อมูลเขาจริงกับ 3D นะครับ ทีนี้ ในส่วนต่อไป นะครับ ก็จะใช้ leader นะครับ ยิงมานะฮะ ก็คลิกนะครับ แล้วก็วาง leader ลงไปนะครับ ก็ใช้ Polar ในตัวช่วยเหมือนเดิมนะครับ ก็เปิด Polar ไป ก็จัดแบบนิดหน่อยนะฮะ ทีนี้ก็คลิกขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่คำสั่ง Auto Annotate อีกครั้งนะครับ ทีนี้ไปเลือกคำสั่งในส่วนของ Bottom of Pipe นะครับเนี่ยฮะ เขาแสดง Bottom of Pipe ณตำแหน่งที่เราชี้ไว้แล้วแสดงขึ้นมานะครับ EL แบบนี้นะครับ BOP Bottom of Pipe EL Elevation นะครับ 2,000 คือ จากสูงจากพื้น 2 เมตรนะครับ ทีนี้ผมก็เลือกเข้าไปฉายนะครับ ใช้คำสั่ง adjacent view นะครับ เลือก left view นะครับ แล้วก็เขาจะฉายต่อบัญชีขอเอาไว้ด้านนอกก่อนนะครับ แล้วก็คลิกที่กรอบนะครับ แล้วก็เลื่อนมาเลยครับ จัดพื้นที่เราต้องการตรงนี้คลิกเปลี่ยนสเกลนะครับ ตรงนี้ใช้สเกล1:50นะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนตรงกรอบนะครับ ปรับพื้นที่ที่เราต้องการนั่นเองนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ย้ายนะครับ ก็ปรับกรอบนิดนึงให้สวยงาม แล้วก็ย้ายกลับไปที่ตัว นะครับ มาปรับกรอบตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับมองลงมาด้านล่างนะครับรอพื้นที่เคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ ได้พื้นที่วางแล้วก็มูฟไปเลยครับ เมื่อวางเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ จัดการในเรื่องของพวกค่า annotation นะครับ ตอนนี้ผมก็ย่อตัวหน้าต่าง Project Manager ไปนะครับ เราที่ Piping อีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือกในส่วนของ line number นะครับ ดึงออกมานะครับ เห็นไหมฮะ เราไม่ต้องไป reference เลยว่า line number ตรงนี้คือ line number อะไร เพราะว่าโปรแกรมก็จำจากแท็กนะครับ โอเค คลิกนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเลือกใหม่เลือกท่อนด้านล่างได้ครับขี้เกียจเปลี่ยนขี้เกียจใช้ rotate ก็เลือก auto annotate อีกครั้งนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็วางลงไป ที่วางยากหน่อยนะแบบมันแคบ ทีนี้ก็ใส่ในเรื่องของคำสั่งต่อไปนะครับ leader ฮะเหมือนเดิม ยิงไปชี้ไปทีละครั้งทีละครั้งนะครับ ทีนี้ก็มาเลือกของ annotation อีกครั้งหนึ่งนะครับ bottom of pipe วางลงไปนะครับ ก็จะบอก BOP ว่าท่อนี้ BOP เท่าไหร่ นะครับ ส่วน dimension ใช้ CAD ธรรมดาเลยนะครับ เลือกวางได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็วาง BOP ด้านนอกนะครับ จะวางอะไรกันต่อดีทีนี้ เดี๋ยวคิดดูก่อนนะครับ ทีนี้ก็จะซ่อนกรอบนะครับ โดยใช้ layer depth point นะครับ ปึ๊บเลือกไปครับ แล้วก็เลือกปิด layer นะครับ ปรากฏว่าผมปิดผิดครับ ก็คือปิด layer ผิดตัวนะครับ มี depth point 2ตัวนะครับ โอเค ผมกลับมาปิดตัวบนนะครับ อาจจะมี depth point ตัวใหญ่นั่นแหละครับ ถูกต้องนะครับ โอเค ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ อ้าว BOP ล้นกรอบย้ายมาดีกว่านะครับ ก็ดึงตรงคลิปแล้วก็ย้ายไปวางนะครับ ทีนี้เป็น demo นะครับ แสดงให้ดูว่าโปรแกรมมีความสามารถยังไงบ้างนะครับ ก็ Isometric ปกติก็เขียนเป็นวันอยู่แล้ว ไอ้พวกนี้ก็ต้องฉายตั้งตัดเนี่ยแป๊บเดียวครับ ก็ไม่กี่นาทีนะครับ ก็เสร็จตามภาพมีอัปเดตได้อะไรได้ด้วยนะครับ แล้วก็ Export เป็น CAD ธรรมดาก็ได้นะครับ ทีนี้มาดูส่วนต่อไปครับ เรื่องของการปริ้นนะครับ ทีนี้ผมมาที่ตัวหน้าต่าง Isometric นะครับ แล้วก็เลือกสไตล์ที่ผมทำไว้นะครับ แล้วก็ number 102 มี 3 แผ่นตรงนี้ ก็จะปริ้นแบบ publish นะครับ ก็คือจะ ใช้คำสั่ง publish ปริ้นเป็นชุดไปเลยครับ ทีนี้ก็มาเลือกเป็น PDF นะครับ แล้วก็ตัวไหนที่เป็นตัวโมเดลผมจะลบทิ้งไปให้หมดนะฮะ จากนั้นนะครับ ก็เลือกตัวหนึ่งผมจะมี format ที่เซตไว้ ISO A3 จากนั้นคลิกเปลี่ยนเลือกให้หมดนะฮะ จากนั้นกด publish ครับ ก็ไปเซฟเก็บไว้ในโปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์ก็อยู่ที่ document นะครับ มีชื่อซ้ำนะครับ ใส่ขีด A เข้าไปก่อน แล้วก็ select นะครับ จากนั้นกดปุ่ม no ผมไม่เซฟสไตล์ไว้นะครับ ก็ให้มัน run ไป แป๊บเดียวฮะ ถ้าเกิดทำงานเยอะๆแนะนำไปใช้ publish นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสอนในอย่างละเอียดนะครับ ถึงที่ Safe Manager ในคู่มือนะครับ Advanced 3D Piping นะครับได้มาแล้วครับนี่ฮะ พร้อมส่งนะครับ ง่ายๆนะครับ แนะนำให้มาเรียนนะครับ รับรองว่าเก่งแน่นอน 2 วันรู้เรื่องนะครับ แต่ถ้าเกิดเรียน Advanced 3D Piping ต้องเพิ่มอีก 2 วันนะครับ เจาะลึกไปสเปค แล้วก็การ implement project นะครับ นี่เป็นแค่ส่วน นิดเดียวนะครับของบทเรียนที่ผมได้สร้างไว้นะครับ เอามาให้ดูนะ ทีนี้พอเสร็จโปรเจกต์นะครับ ก็อย่าลืมที่จะ backup โปรเจกต์ไว้นะครับ เนี่ย ก็เดี๋ยวจะพาไปดูที่ backup นะครับ ก็คือจะคลิกที่ตัวชื่อโปรเจกต์นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปก่อนครับ เลื่อนขึ้นไปถูกต้องครับ คลิกขวาครับ แล้วก็เลือก create project backup นะครับ เพื่อจะเก็บ database ไว้ เวลาโปรแกรม hang ก็จะได้ กู้ได้นะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ